คน
ค่ะ
ได้มา7 คนก็นวดมีฝรั่งเยอรมันคนหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แล้วนี้มีก็ชาวบ้านเรานี่แหละเราก็นวดผมรักษานวดก็เป็นคอร์ส
อืม
ทีนี้ นวดไปโยมมาเกือบ3 เดือน ใน7 คนนี่นะ
ค่ะ
เพราะเราเป็นคอร์สปรากฏว่าคนที่จะตายก่อนคือผมเพราะ เขาไม่ใช่คนป่วย พอคนป่วยแล้วรักษาหายปั๊บก็กลับมาเหมือนเดิม
อ่า อ๋อ
เพราะว่าประเด็นก็คือหนึ่งเขาไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคเพราะการเกิดโรคเกิดจากตรงนั้น
อืม ค่ะ
หนึ่งกินเหล้าเหมือนเดิมกินข้าวเหนียวกินอาหารที่มันเป็นแสลง
ค่ะ
กินเครื่องในสัตว์ดื่มสุราพักผ่อนน้อยทำงานหนักมันก็ไม่มีทางหาย
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงพื้นฐาน ที่มันเราไม่ต้องมานั่งรักษาปลายเหตุ ก็เลยมองไปที่ต้นเหตุก็คือการบริโภคก็เลยคิดจะทำอาหารที่มันเป็นยา
อืม
คือเมื่อก่อนเราโรคปวดตามกระดูกหรือประชาปลายประสาทเนี่ย มันก็คือขาดวิตามินบี
ค่ะ
เราก็เลยทำเป็นข้าวกล้อง โดยปกติโบราณบอกอยู่แล้วว่ากินข้าวกล้องเนี่ยมันช่วยบำบัดในเรื่องของ ปลายประสาทชา
ค่ะ
เราก็เลยคิดโอเคเมื่อมีข้าวกล้องมาแต่ด้วยการกินข้าวกล้องเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้มือเท้ามันเย็น
อืม
มันอาจจะไม่หาย 100% มันเราไม่หายอยู่แล้วแต่มันบำบัดได้
ค่ะ
แต่มันมีวิกัดยาที่มันเข้าไปได้ก็คือใส่ถั่วงาลูกเดือยเข้าไป
อืมผสมใช่ไหมคะ
ผมใช่ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยทำยี่ห้อนี้ขึ้นมาแล้วนะ จากข้าวที่บุรีรัมย์
ค่ะ
คุณพ่อทำชื่อว่าข้าวทิพย์เก่งกาจชื่อคุณพ่อชื่อเก่งกาจ
ค่ะ
ทำสูตรนี้มาเรียบร้อยแล้วเพราะสูตรนี้มาจากเพื่อนที่อยู่เยอรมัน เป็นโภชนาการของเยอรมันเป็นด็อกเตอร์ก็เอามาให้คือมาทำเป็นธุรกิจเลยแหละ
ค่ะ
ทีนี้เราไปสั่งข้าวมาที่บุรีรัมย์ ปรากฏว่าเป็นข้าวที่มีสารพิษ เขาใส่ปุ๋ยเคมีไง
อืม ค่ะค่ะ
พอดีท่านหลานชายของชาติชายชุนวันเนี่ยเข้ามากินแล้วเข้าไปตรวจที่วิสาหการแพทย์ ก็ปรากฏว่า มาบอกกับพ่อผมว่าเฮ้ยข้าวคุณเนี่ยมันมีเคมี
อืม
ทำไมคุณไม่เอาเคมีออกไปล่ะ แกไม่รู้เนี่ยเพราะแกไม่เป็นเกษตรนั่นแหละผมเลยเริ่มต้นมาปลูกข้าวที่เพชรบูรณ์
ค่ะ อืม
ในที่ของพ่อเขาซื้อไว้ที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
เราก็เลยมาปลูกข้าวโดยให้คนมาสอนดังนั้นข้าวก็เลยเป็นข้าวกล้องผสมธัญพืช ก็ปลูกข้าวเองผมก็เรียนรู้การปลูกข้าวอยู่ประมาณ2
อืม
ปี
ค่ะ
ก็ให้คนที่เป็นแฟนรายการผมได้มาสอนผม
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นการทำนาตีเทือก
ค่ะ
มาสอนตีเทือกมาสอนเพาะกล้าสอนถอนกล้าสอนดำนา
ค่ะ
จนกระทั่งมาเป็นข้าวตัวเองที่เราทำได้ก็เลยชื่อว่าข้าวตั้งใจ
ข้าวตั้งใจใช่ไหมคะ
ใช่เป็นข้าวกล้องผสมธัญพืช แล้วก็ขอยื่นโอท็อปคัดสรรได้4
อ๋อ
ดาว
ค่ะ
4 ดาวไม่พอเพื่อความมั่นใจก็เปิดขออย.เลยก็คือให้อาจารย์ที่สอนเมื่อวานนี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านเป็นคนมาขอท่านเป็นคนมาตรวจเอง
ค่ะค่ะ
แล้วก็อนุมัติให้ผ่าน
อ๋อ
นั่นคือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกในตระกูลเลยก็คือข้าวตั้งใจ
ค่ะ ที่ได้อย.แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ทีนี้บังเอิญว่าที่ผมไปปลูกอยู่นั่นน่ะ น้ำท่วมปี 54คือท่วมแบบที่บังเอิญที่ผมจะ426ไร่
อืม ค่ะ
ผมขุดบ่อมา80ไร่เพื่อมาทำเป็นคันได
อ่าค่ะ
มันก็จะเป็นเมืองอยู่นั้นเมืองเดียว
อืม
ที่ทุ่งนางามหมู่5 รอบข้างผมนั้นท่วมหมดเลยแต่นี่ผมออกไปไหนไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผมทำอะไรไม่ได้
อ่าฮะ
ก็เลยไม่สงสัยไม่ไหวแล้วก็เลยบอกว่าพ่อต้องย้ายบ้านแล้ว
เออ
พอย้ายบ้านปั๊บไอ้ที่สผลิตอย.เราก็เลยต้องโละทิ้งไป
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องมาทำที่ใหม่แต่ตั้งแต่วันนั้นย้ายมาปี56ทุกวันนี้ยังไม่ทำที่ใหม่
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน
อืม
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรก
ค่ะ
อันที่สองผมก็เลยเรียกที่ทำไมไปขายที่โอท็อปไปขายมาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าโอเคก็เป็นช่วงนะข้าวอินทรีย์มันนานมันก็ช่วงเป็นแส
อืม ค่ะ
ของผมเป็นข้าวออร์แกนิกไทยแลนด์มันก็เลยไม่เหมือนกับข้าวชาวนาทั่วไป
อืม
ก็เลยก็ทำแค่บริโภคในกลุ่มครอบครัว
ค่ะ
กับญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิท
อืมค่ะ
แต่พอเรื่องพัฒนามาเรื่อยๆ ผมเป็นหมอแพทย์แผนไทยผมก็ทำพวกผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เราปลูกไว้
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกที่ขึ้นตามท้องไร่ท้องนา
ค่ะ
ผมก็เอามาทำแปลเป็นรูปเป็นยาก็ยื่นโอท็อปเป็น ชื่อว่าหมอกาบลูกจงใจพระเป็นแบรนด์
อืม
ก็คือคุณพ่อก็เป็นหมอแผนไทยด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีสิผลิตภัณฑ์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสำอาง
อืมแตกผลิตภัณฑ์ออกไป
เป็น แตกไปเป็นพวก สบู่กระเมงมั่งอะไรพวกนี้อันนี้รักษาพวก
อื ม
มันก็มีสรรพคุณทางยา
ค่ะค่ะ
พูดง่ายว่าเอาพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในที่เราเจอเนี่ยแล้วก็ปลูกไว้เนี่ยมาแปรรูปมาเป็นกลุ่มเครื่องสำอาง
อ
ทีนี้ของผมมันจะเป็นโทนทางยา
ืม ค่ะค่ะ
ของลูกชายชื่อสมุนเป็นแบรนด์สมุนไพรเฉลียวฉลาด ลูกชายชื่อธนาพัฒน์จงใจพระก็เพิ่งมาทำแต่นั้นจะเป็นกลุ่มเครื่องสำอางแต่ทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ยังไม่ได้ผลิตออกจำหน่ายเยอะ
อืม
ก็เหมือนที่คุณหมอเมื่อวานพูดที่เป็นวิทยากรบอกว่าถ้าผมผลิตจะไปขายผมก็ไปขายเองเพราะผมมีใบหมอ
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าจะไปฝากขายเนี่ยมันจะไม่มีอย.ไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
ก็เลยพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็มีแค่ข้าวอย่างเดียวที่ทำอยู่แต่ในต่อไปเนี่ยก็ที่บ้านเนี่ยเราจะเริ่มพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมีหลายแบบแหละมีก็คือจะทำคลินิกขึ้นมาด้วย ทำห้องแปรรูปด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีฐานเรียนรู้10 ฐานมีโคกหนองนา
อืม
มีหมู่บ้านมีอะไรขึ้นมาเป็นเอาไว้รองรับสำหรับผู้สูงอายุแบบนี้
อ๋อค่ะ
ก็เลยอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะเยี่ยมมากเลยอันนี้อยู่แถวไหนคะ
กันจุครับตำบลกันจุหมู่
โอ้
13อำเภอบึงสัมพันธ์
บึงสัมพันธ์อ้าวโอเคค่ะก็
ครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คืออนาคตของเราก็จะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าคนที่อยากที่จะแบบมาเรียนรู้ในเรื่องของทั้งสมุนไพรแล้วก็ข้าวเนี่ยสามารถไปที่บ้านของคุณพี่ได้ นะ
ใช่ครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเขา ใช่ครบวงจรเลยตั้งแต่
ตั้งแต่อาหารจนถึงดูแลสุขภาพ
อ่า ใช่ใช่ ค่ะอ่าค่ะเดี๋ยวต่อค่ะ